ชาวนาเตรียมเฮ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรป้ายแดงหารือกรมการข้าว เกษตรกรจัดทำหลักเกณฑ์เงื่อนไขโครงการแจกเงินไร่ละ 1,000 บาท ก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีไฟเขียว ติดตามรายละเอียดพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ ล่าสุดนายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรในฐานะคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิต ได้หารือกับอธิบดีกรมการข้าว เกี่ยวกับโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ปีการผลิต 2568 ไร่ละ 1,000 บาท หรือโครงการแจกเงินไร่ละ 1,000 บาทให้ชาวนา หลังจากที่คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ที่มีนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในการประชุมและมอบหมายให้กรมการข้าวดำเนินการจัดทำโครงการ พร้อมเสนอหลักเกณฑ์และเงื่อนไขก่อนเสนอนบข.และคณะรัฐมนตรีหรือครม.อีกครั้งหนึ่ง เบื้องต้นนะคะตนได้พูดคุยกับอธิบดีกรมการข้าว และนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย เพื่อรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว หลังจากนี้จะขอข้อมูลเพื่อศึกษารายละเอียดโครงการ ก่อนตั้งเรื่องเข้าที่ประชุมคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิต คาดว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ และยืนยันว่าจะช่วยเหลือชาวนาให้ได้รับผลประโยชน์ให้มากที่สุด นายอรรถกรนะคะยังได้กล่าวว่า โครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ปีการผลิต 68 ไร่ละ 1,000 บาท สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร ปัจจุบันนะคะมีการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปังจำนวนทั้งสิ้น 851,696 ครัวเรือน พื้นที่ในการเพาะปลูก 11.85 ล้านไร่ โดยใช้งบประมาณรวมอยู่ที่ 7,274 ล้านบาท ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะ หลายภาคส่วนก็ร่วมกันในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา และคาดหวังว่าโครงการไร่ละ 1,000 บาท จะได้รับการอนุมัติเงินโครงการในการโอนจ่ายรอบแรกให้กับพี่น้องประชาชน เนื่องจากพี่น้องประชาชนหลายท่าน ก็ประสบปัญหาในเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติ และรวมไปถึงราคาข้าวที่ตกต่ำนะคะ หากได้ทุนในส่วนนี้มาช่วยเหลือก็จะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆทางด้านอธิบดีกรมการข้าวก็ได้พูดคุยในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนาปัง ว่าจะนัดประชุมคณะกรรมการในการหารืออีกรอบหนึ่ง และถือว่าเป็นการรวบรวมตัวเลขผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้ครบถ้วน เพื่อจะได้ดำเนินการโอนเงินให้กับเกษตรกรอย่างทั่วถึง เดี๋ยวการอัปเดตข่าวสารทางเราจะนำมาให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบกันอย่างต่อเนื่อง ท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารในทุกๆวัน ลาไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ
มีข่าวดีและก็ข่าวร้ายมานำเรียนพี่น้องเกษตรกรชาวนาเอาข่าวใดก่อนพี่น้องเอาข่าวดีก่อนซะเนาะนะครับมื้อนี้ครับวันที่30 มิถุนายน 2568 คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.นะครับก็ได้ประชุมแนวทางในการซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับหน้าปีนี้มีนโยบายที่สิซอยเหลือพี่น้องชาวนาออกมาแล้วนะครับถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องหน้าปีนะครับข่าวดีก็คือว่าการเก็บเกี่ยวเฮานะครับชัดเจนแล้วเด้อครับพี่น้องปีนี้มีคือเก่าปี 68/69 แต่ว่าข่าวร้ายพี่น้องครับนั่นก็คือเงินสดที่ให้ซอยเหลือค่าเกี่ยวข้าวจากไร่ละ 1,000 บาทแต่ก่อนนั้นลดเหลือไร่ละ500บาทครับอีก500บาทนี่เพิ่นสิให้เป็นสิทธิ์เป็นคูปองนะครับไปแลกเอาปุ๋ยผ่านแอปธนาคารธกส.นะครับแลกเป็นปุ๋ยแลกเป็นยากับบ่ฮู้จักละอีก500บาทสรุปแล้วเป็นเงินสดแค่500ข่าวร้ายก็คือเงินสดได้น้อยลงเด้อพี่น้องเด้อเป็น2มาตรการแล้วก็อีกหนึ่งมาตรการที่ซอยเหลือหน้าปีนั่นก็คือคันผู้ใดเซาไร่เซานาเฮาอยากเซาเฮ็ดนานะครับสิมีเงินซอยเหลือไร่ละ 1,500 บาทนะครับปรับปรุงที่นาเปลี่ยนไปเฮ็ดแนวอื่นพอนะว่านี่คือข่าวสารที่มานำเรียนแจ้งพี่น้องถามผมเนาะผมยังมีความคิดว่าคันรัฐบาลที่สิซอยคิดที่สิซอยเหลือพี่น้องชาวนาสิ่งที่สิซอยได้นั่นก็คือซอยหาปัจจัยการผลิตให้เพียบพร้อมหาน้ำหาดินให้พร้อมลดราคาต้นทุนการผลิตให้มันต่ำกว่านี้คันเฮ็ดได้ในสิ่งที่ผมนำเรียนว่าหั่นบ่จำเป็นหรอกครับต้องมาซอยเหลือผมแต่คันตราบใดที่รัฐบาลยังซอยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หาน้ำบ่ได้ลดปุ๋ยบ่ได้เฮ็ดให้เขาราคาสูงกว่านี้บ่ได้ผมยังเชื่อว่าเงินซอยเหลือที่พี่น้องชาวนาเคยได้ไร่ละ 1,000 บาทบ่ต้องฮอด20ไร่คือยังสมัยก่อนก็ได้เอาแค่10ไร่คือยังปีที่ผ่านมาน่าสิตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรชาวนาหลายกว่านี้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่นำเรียนพี่น้องก็คือความคืบหน้าที่รัฐบาลมีความชัดเจนล่าสุดณมื้อนี้มานำเรียนพี่น้องผมเชื่อว่าเสียงของผมคนเดียวมันดังบ่พอดอกครับแต่ผมก็สิพยายามสะท้อนเสียงแทนพี่น้องเกษตรกรชาวนาให้รัฐบาลฟังต่อไปว่าคันเจ้ายังเฮ็ดให้ปุ๋ยถือบ่ได้เฮ็ดข้าวสูงกว่าราคาดีกว่านี้บ่ได้ให้มันสมกับต้นทุนที่ลงไปเฮ็ดบ่ได้ขอเป็นไร่ละ 1,000 บาทซะผมผู้เดียวเฮ็ดบ่ได้นะครับเพราะนั้นฝากพี่น้องครับเสียงของพี่น้องสิซอยดังสะท้อนไปหารัฐบาลพี่น้องอยากได้ไร่ละพันขึ้นมีอยู่ทางเดียวครับต้องส่งเสียงซอยกันครับคือจังปีบ่หันเฮาก็สู้จนว่าเพิ่นยอมถอยปุ๋ยคนละเคิงกลับมาให้เฮาไร่ละพันปีนี้ก็เช่นกันครับผมหวังว่ารัฐบาลสิฟังเสียงของเฮาคือเก่า
ล่าสุดนายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรในฐานะคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิต ได้หารือกับอธิบดีกรมการข้าว เกี่ยวกับโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ปีการผลิต 2568 ไร่ละ 1,000 บาท หรือโครงการแจกเงินไร่ละ 1,000 บาทให้ชาวนา หลังจากที่คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ที่มีนายพิชัยชุณหวชิรรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมและมอบหมายให้กรมการข้าวดำเนินการจัดทำโครงการพร้อมเสนอหลักเกณฑ์และเงื่อนไขก่อนเสนอนบข.และคณะรัฐมนตรีหรือครม.อีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นนะคะตนได้พูดคุยกับอธิบดีกรมการข้าวและนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเพื่อรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วหลังจากนี้จะขอข้อมูลเพื่อศึกษารายละเอียดโครงการก่อนตั้งเรื่องเข้าที่ประชุมคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตคาดว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้และยืนยันว่าจะช่วยเหลือชาวนาให้ได้รับผลประโยชน์ให้มากที่สุด นายอรรถกรนะคะยังได้กล่าวว่าโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังปีการผลิต 68 ไร่ละ 1,000 บาทสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรปัจจุบันนะคะมีการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปังจำนวนทั้งสิ้น 851,696 ครัวเรือนพื้นที่ในการเพาะปลูก 11.85 ล้านไร่โดยใช้งบประมาณรวมอยู่ที่ 7,274 ล้านบาท ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะหลายภาคส่วนก็ร่วมกันในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาและคาดหวังว่าโครงการไร่ละ 1,000 บาทจะได้รับการอนุมัติเงินโครงการในการโอนจ่ายรอบแรกให้กับพี่น้องประชาชนเนื่องจากพี่น้องประชาชนหลายท่านก็ประสบปัญหาในเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติและรวมไปถึงราคาข้าวที่ตกต่ำนะคะหากได้ทุนในส่วนนี้มาช่วยเหลือก็จะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆทางด้านอธิบดีกรมการข้าวก็ได้พูดคุยในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนาปังว่าจะนัดประชุมคณะกรรมการในการหารืออีกรอบหนึ่งและถือว่าเป็นการรวบรวมตัวเลขผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้ครบถ้วนเพื่อจะได้ดำเนินการโอนเงินให้กับเกษตรกรอย่างทั่วถึงเดี๋ยวการอัปเดตข่าวสารทางเราจะนำมาให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบกันอย่างต่อเนื่องท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารในทุกๆวันลาไปแล้วค่ะขอบพระคุณสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ